สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะวันนี้ก็มาอยู่หนึ่งหนึ่งกับน้องนะฮะน้องเล่นรหัสนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้ ฮะเดี๋ยวรอให้น้องเปิดคลิปต่อนะฮะ ตอนนี้ผมก็ กดเลยนะฮะ น้องผมก็เปิดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เล่นปืนเองจะเล่นปืนอะไร นัดเดียวหรือว่ายังไง ปืนนัดเดียวโอเคไหม Desert นะ ปืนแรกสีขาวๆอ่ะ มาทุกคน มาเปิดครั้งแรกเลย เราเปิดหัวไปหนึ่งเม็ดนะฮะ ก็แบบ ผมเหิดกันนะ ครั้งแรกก็เปิดหัวไปเลยนะหนึ่งเม็ดนะฮะ เราก็ไม่ต้องลากลากตึงๆนะฮะเราก็ นี่ฮะ แป๊บหนึ่งฮะ ขอเปิด <coughs> ห้ามเล่น ห้ามเล่นปืนรัวนะ ลองยิงให้ดูดิ อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย ขึ้นหัว ไม่แตก นี่ไง สองหัวติดนะครับ สองหัวติดนะฮะ <coughs> ช่วงนี้ผมจะเจ็บคอนิดนึงนะฮะ ก็ขออภัย กันด้วย บอกเลยว่าแบบ บอกเลย น้องผมก็น่าจะยิงหัวเป็นอยู่ใช่ไหม น่าจะยิงหัวเป็นอยู่นะ น่าจะเก่งอยู่ เพราะเมื่อกี้ผมเปิดหัวไปแล้วนะฮะ2 เม็ด 2 เม็ดนะฮะเปิดมันขึ้นเลยนะฮะ โอเคเลย นี่ไง สามหัวฮะ สามหัวเล่นโหดโหดเล่นโหดโหดหน่อยดิ สามหัวแล้วนะฮะสามหัวรวดเลย มาดิ เล่นปืนรัว มาดิ เล่นปืนรัว เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเน็ตหลุด เน็ตหลุด แป๊บหนึ่งนะ เน็ตหลุด เน็ตไม่ดี99บวก เน็ตปิงอะ เน็ตพี่ยังปิงอยู่แป๊บนึง อย่าเพิ่งยิง เน็ตไม่ค่อยดีอะ สี่หัวนะ สี่หัว เมื่อกี้อะไรนะ เน็ตมันปิงจริงๆ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปก็ได้ สี่หัวเรียบร้อยนะ เปิดมาแบบ อ๋อ เมื่อกี้เข้าไปดูในคลิปได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมลอยได้วะ เฮ้ย ขึ้นหัว 1 เม็ด ไม่ปั๊มยานะ ไม่ปั๊มยานะ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะ อันนี้ผมไม่ได้เหลี่ยมนะ ไอวอล นี่ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ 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 ไม่เปิดสกิลอันนั้นหรอ เฮ้ย ได้ระเบิดเว้ย ระเบิดนะ ออกมาดิ นี่ไง เฮ้ย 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 ขี้โกงว่ะ ไป มาดิ มาดิ มาดิ
First blood.
หัวแตกนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นห้าหัวเรียบร้อยนะฮะ ห้าหัวเรียบร้อยนะตอนนี้ น้องผมยัง พี่อ่อนให้ก็ได้ พี่เอาแค่ปืนนี้ปืนเดียวนะฮะ ก็ตามสเต็ปเลยนะฮะ ซึ่งเรามีโคโน่เราก็ต้องเปิดไว้นะ เราต้องใช้ไว้นะ ก็อันนี้ใช้แค่ปืนนะ หัวแตก 6 เม็ดนะฮะ โอ้โห น้องผมนี่ไม่ค่อยโหดเลยนะ เนี่ยดูผม ดูขนาดผมเนี่ย
บ่ใค่เฮี้ยมมา อ่ะ
อ่ะ พี่ปาไนใช้ ปล่อยให้ใช้ปืนรัวเลย ตอนนี้น้องผมได้ทำการหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมจะลองดูว่าน้องผม
กินข้าว
จะอันนี้มันจะโหดไหม อันนี้บอทเล่นให้นะฮะ
First blood.
เฮ้ย เขาเต้นท่าสุดผมด้วย รอบนี้ผมจะอ่อนให้น้องเข้าไปก่อนนะฮะ เราจะเล่นแบบรอบนี้แหละ เลย วัดหัว วัดหัวกันเลย วัดเชิงตึงเลยนะ น้องผมเล่นไม่เข้าหัวนะ คน
สี่ ป้า 8 วัน 8 วันเหรอ ไม่เป็นไรอะ 8 วันก็ได้ ไม่เป็นไร หนูจะรอ เจ๊ เดี๋ยวนี้ไปหาพี่โฟก่อน ไปหาพี่โฟก่อน หาพี่โฟขี่รถมา ฟางหนู ตามหาน้อง พี่ฟาง พี่โฟ ตามหาน้องตลอด ไอ้ดำเนาะ เออ ฟิวเนาะ ฟิวอะ ซับลิ้นอยู่
First blood.
เฮ้ย น้องผมโหดเกินนะ จริงแล้วนะฮะ ผมบอกเลยว่าโคตรตึง ตอนนี้ผมเอาจริงนะฮะ ไม่รู้ว่าน้องผมจะเล่นแบบตึงแค่ไหนนะ ไม่รู้ว่า
บ่ใค่เป็นคนละเริงนะ
อุ๊ย รีบหนีดีกว่า
เอามาเลยเนี่ย กินข้าวหน่อยนะ
เน็ตผมหลุดครับทุกคน เน็ตผมหลุด
มีจอกเนาะ ทำไมโตจะต้องไปแงนกินอันนี้พุ้น
ตุ้ม ก่อนจะเรียน เนียนๆ หน่อย บอกเลยว่า
กินกันหมด อ่ะ ถ้าปลาดุกมาตอนแรกอะ นั่งโรงเรียนมาหันก่อน
โอ้ ไม่นะ ไม่นะ
คุณทองเป็นทองนอกไกล อารมณ์อะไร คุณกินก็กินมา จิบกินข้าวด้วยอีกอะ
ฮะ เราจะมาสอนเปิดหัวกันฮะ อย่างนี้ฮะ ขึ้นอย่างนี้เลย อ่ะ อย่างนี้
ก็กิน ข้าวก็กิน
ฮะ อย่างนี้ ขึ้นเลย ขึ้นเลย เราก็จะมาสอนนะ
First blood.
ว่ายังไงถึงจะโหดนะฮะ จะเล่นนั้น หรือว่าจะเล่นได้เลยไง ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ น้องออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ บ๊ายบาย